แม่ยุคใหม่รับมือกับโรคยังไงอะคะคือตอนนี้เตยคิดว่าการที่เราเลี้ยงลูกแบบปกติอะค่ะต้องทานอาหารครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างพาไปหาหมอฉีดวัคซีนทุกๆ ครั้งที่หมอนัดอะมันยังไม่พอค่ะเพราะว่าตอนนี้โรคอะมันไปไกลกว่าเราเยอะมากเราจะทำยังไงให้เราเป็นแม่ที่มันไปไกลกว่าโรคต้องเหนือกว่าโรคค่ะเราควรจะต้อง proactive อะไรก็ได้ทำลูกไม่ป่วยเนี่ยมันน่าจะดีกว่าการที่พาลูกไปหาหมอเมื่อป่วยแล้วค่ะทีนี้แบบเราก็เลยไปคิดว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่มาช่วยลูกเราอ่ะนอกจากการใส่หน้ากากเพราะเวลาที่เขาวิ่งเล่นกับเพื่อนหรือเวลาทานข้าวอ่ะเขาไม่สามารถใส่หน้ากากได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งแม่เองเวลาที่แบบเราออกกำลังกายอะค่ะเราก็ไม่สามารถจะใส่หน้ากากได้ในคลาสโยคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาตัวช่วยอื่นที่แบบช่วยปกป้องตัวเราด้วยเพราะว่าลูกไม่ป่วยแม่ก็จะป่วยไม่ได้เหมือนกันนะคะเราก็เลยไปค้นพบว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอ่ะชื่อว่า
นาซาลิทราเว
Nasalese Travel ใช่แล้วเราก็จะใช้เวลาที่เราออกจากบ้านทุกครั้งนะคะฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้กี่ชั่วโมงครับ
ล 6 ชั่วโมง
ใช่แล้วเราก็จะใช้ในที่ที่แบบเราไม่สามารถจะใส่หน้ากากได้เพื่อเป็น double protection ของเราอีกทีหนึ่งค่ะ Nasalese Travel เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่ยาค่ะมันเป็นของมาจากธรรมชาติอะเนาะเข้าไปในร่างกายเราหรือร่างกายลูกเราอะมันปลอดภัยอะค่ะที่สำคัญคือแบบขวดเล็กๆแค่นี้มันพ่นได้200ครั้งเลยอะซื้อมาขวดนึงเนี่ยใช้ได้ 2-3 เดือนเลยอะพูดถึงเรื่องมูลค่าหรือราคาเนี่ยอย่าเรียกเป็นตัวเงินเรียกว่ามันคุ้มกับการซื้อสุขภาพให้เราแล้วก็ลูกและคนรอบข้างดีกว่าค่ะยิ่งตอนนี้ค่ะกระแสโควิดมันกลับมาอีกแล้วค่ะจริงๆตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็กังวลเรื่องโควิดมาตลอดเลยแล้วแบบยิ่งช่วงปลายปีเป็นช่วง festive อะค่ะลูกอยากไปดูไฟคริสต์มาสอยากไปเขาดาวค่ะเราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีเนาะก็เลยตั้งใจว่าเราจะใช้ Nasalese Travel เนี่ยค่ะพ่นให้ลูกเพื่อให้ลูกปลอดภัยจากไวรัสจากคนรอบข้างเพราะว่าเวลาที่เราหายใจเข้าไปอะเราไม่รู้หรอกว่าคนรอบข้างอะเขามีเชื้อโรคอะไรบ้างใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยเราก็มาคุยกันเรื่องว่าเรามีเคล็ดลับอะไรที่เราจะทำให้เราอ่ะเหนือกว่าโรคแล้วค่ะเรามีตัวช่วยจริงๆที่ช่วยให้ลูกๆเราและคนรอบข้างสุขภาพแข็งแรงก็สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะเนอะ
Merry Christmas ครับ
<laughs> Happy New Year วะเนี่ย Happy New Year สิ
Happy New Year ด้วย
<laughs> ลองสิ